สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุไฟนะคะสำหรับหัวข้อเขารู้สึกกับคุณยังไงในตอนนี้เลยนะคะ พร้อมกับข้อความนะคะ ที่จะเป็นข้อความสั้นๆจากเขานะคะ ก็เดี๋ยวเรามารับรู้รับทราบด้วยกันเลยนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆนะ คลิปนี้เป็นการสุ่มไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นเราดูเป็นเพียงแค่ guideline นะคะ จะดีที่สุด สาม เดือน หก เดือนปีหนึ่งเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้อยากกดเข้ามาดูเป็นไปได้ค่ะว่าพลังงานของเราเชื่อมโยงถึงกันกดเข้ามาดูได้เลยนะคะ เอาล่ะ คนที่ผ่านเข้ามา ใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ใต้คลิปนะคะ ก็จะมีไลน์ให้แอด สามารถสอบถามคิวได้นะคะใครสนใจผลิตภัณฑ์สายมูของหมออมนี่แก้วจักรวาลแล้วก็หินอสุไลมาลาไคนะคะเหนี่ยวทรัพย์เหนี่ยวโชค เสริม sense ญาณปัญญาช่วยเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณของเรานะคะแล้วก็ช่วยให้เข้าถึงพลังงานจักรวาลได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็ช่วยทำให้เรามีสมาธินะคะมันมันเน้นเรื่อง sense จริงๆนะแล้วพอ sense ดีมันก็เลยส่งเสริมเรื่องการเจรจาเจรจาค้าขายแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับแบบ ญาณปัญญาสัญชาตญาณของเราอะไรเงี้ยเข้าถึงจิตวิญญาณของเรานะคะถ้าถ้าเป็นภาษาไทยแบบคนไทยแม่ค้าขายหินเขาก็จะบอกว่าเป็นหินอะไรนะ หินแบบเขาเรียกว่าอะไรนะช่วยเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภฟลุกๆเออนะคะอสุไลมาลาไคเนี่ยนะนะอ่ะใครสนใจก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะคะ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนี้นะคะ แอดไลน์มาถามหรือว่ากดลิงก์ได้นะ อ่ะมาดูกันธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก่อนอื่นขอเช็คพลังงานหลัก ของคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้นะคะว่า คุณกับเขาที่คุณเข้ามาดูเนี่ยนะคะ ที่คุณอยากจะรู้ความรู้สึกของเขาเนี่ยนะ คุณกับเขาความสัมพันธ์เป็นยังไงขอพลังงานหลักความสัมพันธ์ก่อนเลยนะธาตุไฟ เป็นความสัมพันธ์ที่คลิกที่ใช่ใจเดียวกันคุยกันรู้เรื่อง หรือว่ามีพลังงานของความเป็น soulmate ความเป็นเนื้อคู่นะคะ ที่แน่ๆว่าเคมีเข้ากัน มีความเข้าใจคุยกันรู้เรื่องอันนี้ชัวร์ๆเลย แล้วผูกพันกันด้วยนะคะ ผูกพันกันด้วย พลังงานหลักนะ ถูกใจกันผูกพันกันแล้วก็มีความเป็นคู่ตั้งแต่อดีตชาติเป็นไปได้นะตามความเชื่อนะคะ บุพกรรมกำหนดให้พวกคุณนั้นได้มาพบมาเจอกันนะคะนี่ตามความเชื่อเลยนะนะคะ ก็เป็นเรื่องของภพชาติเรื่องของออก กรรมนะคะ เรื่องของเขาเรียกว่าคู่จากอดีตชาติอะไรอย่างเงี้ย นะคะแล้วก็เป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์เนี้ย เอ่อเกี่ยวข้องกับการประกาศการบอกการรอคอยอะไรบางอย่างเช่นอะไรได้บ้าง รอคอยการปลดล็อก รอคอยการตื่นรู้ รอคอย ข่าวสาร รอคอยการประกาศการบอกอะไรเงี้ยได้เช่นกันนะ แล้วก็มีไพ่ Six of Pentacles นะมีการดูแล มีการเปย์ไหม ดูแลกัน เปย์กันนะคะ หรือว่ามีการเกื้อกูลกันอะไรก็ได้นะคะ มีน้ำใจให้กันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แต่ว่าเป็นไปได้เหมือนกันว่ามีการปันใจเกิดขึ้นก็ได้สำหรับหกเหรียญนะคะ เช่นไปรู้มาว่ามีการปันใจ เออ นะคะ หรือว่าพวกคุณเกิดมาเพื่อที่จะพึ่งพาดูแลกันก็ได้ไง นะขอดูใต้สำรับนะคะ The Hermit มีไพ่ชาวกันนะคะเมื่อกี้เป็นไพ่ชาวพิจิกนะ Judgment พลังงานหลังความสัมพันธ์เนี้ยดูทรงแบบไม่ได้อยู่ด้วยกันต่างคนต่างอยู่หรือมีโลกส่วนตัวสูงมากๆเจอกันเพราะการปฏิบัติธรรมเจอกันเพราะ เอ่อเขาเรียกว่า เจอกันแล้วเหมือนรู้จักกันมานานก็ได้สำหรับไพ่ The Hermit นะคะแต่ถ้าเป็นพลังงานหลังความสัมพันธ์ออกมาว่าสงสัยเป็นพลังงานในเชิง เขาเรียกว่าอยู่ใครอยู่มัน นะมุมใครมุมมันนะคะเออแล้วก็มีความโลกส่วนตัวสูงกันหรือเปล่านะสำหรับพลังงานหลักนะอันนี้เป็นพลังงานหลักระหว่างคุณกับเขาค่ะ ลองเช็คดูซิว่ามันใช่ไหม หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะไปต่อได้เลยนะ เอาล่ะทีนี้เรามาดู เขารู้สึกกับคุณยังไงบ้างในตอนนี้นะ เขารู้สึกยังไงกับธาตุไฟค่ะ The Strength นะคะมีไพ่ชาวอ่อสิงห์ เออเขาค่อนข้างรู้สึกว่า อยากจะควบคุมคุณไว้ให้ได้ก็ได้อยากควบคุมอยาก control หรือคุณไม่ใช่ของง่ายสำหรับเขา นะคะมันมันมีความยากอะไรบางอย่างเกิดขึ้นอะในความสัมพันธ์นี้แน่ๆแล้วล่ะ อืมไม่ง่ายนะมีความยาก แต่ดูทรงอยากคุมอยากควบคุม นะคะมีไพ่ชาวกุมนะคะ The Star ก็รู้สึกแบบผูกพัน รู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ต่อใจเขามากๆก็ได้นะเฮ้ยมันเป็นความผูกพันที่บอกไม่ถูกจริงๆผูกพันแบบแปลกๆก็ได้นะหรือว่ารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันแบบ มันมีการเสียสละให้กัน นะคะที่แน่ๆเขาผูกพันกับคุณคุณเป็นดาวเด่นในใจเขารู้สึกสบายใจ ที่มีคุณก็ได้นะ อืม มีเสน่ห์นะผูกพันสบายใจที่มีคุณอะไรเงี้ย เนี่ยเขารู้สึกว่าเหมือนชอบการพูดคุยกับคุณนะ นะคะมีไพ่ชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูชอบการพูดคุยหรือชอบที่พวกคุณเนี่ยได้ออกเรียนด้วยกันทำงานด้วยกันเรียนรู้นิสัยใจคอกันหรือว่าคุยเล่นหมาหยอกไก่กันบ้างคุยสิบแปดบวกกันบ้างอะไรเงี้ยเอาว่าคุณเป็นคนคุยสนุกนะเขาอาจจะรู้ว่ากับชาวกับชาวธาตุไฟเนี่ยคุยสนุกดีอะนะคะรู้สึกชอบอะไรเงี้ยใต้สำรับเจ็ดดาบ แต่เขาก็รู้สึกได้ว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมันมี การซ่อนเร้นอะไรบางอย่างยังไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเต็มที่ ยังไม่ได้มีความจริงใจเต็มที่หรือเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ต้องซ่อนเร้นไว้แอบรักแอบชอบซ่อนเร้นไว้นะคะหรือว่า เขารู้สึกว่าเหมือนกับ ยังไม่อยากเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงมากนักก็ได้ค่ะ นะคะ หรือว่าถ้าไม่อย่างนั้นเขาจะรู้สึกว่าตัวคุณทำอะไรลับๆล่อๆอยู่ <laughs> ขอให้ขยายสองใบ อุ้ยแต่เขาก็รู้สึกอึดอัดเนาะข้อจำกัดเยอะไหมความสัมพันธ์เนี้ยเขาคิดเยอะ เขาติดคิด เขาผูกมัดตัวเองไว้กับเงื่อนปมปัญหาบางอย่าง เขารู้สึกว่ามันมีเรื่องน่าอึดอัดมันมีความน่าอึดอัดเกิดขึ้น นะคะแล้วก็ รู้สึกขยับตัวยากนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่มีเงื่อนไขขยับตัวยากอะไรอย่างนี้ก็ได้โอ้ The Death มีไพ่ชาวพิจิกนะคะ เขารู้สึก ยังไงกับไฟเหรอ ออมว่าเขาอยากเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างค่ะ เขาต้องการการเปลี่ยนแปลง เขาต้องการการเปลี่ยนแปลงและกำลังพิจารณาอยู่เป็นไปได้ว่าพวกคุณบล็อกปิดกั้นกันหรือว่าความสัมพันธ์นี้เงียบๆกันนะ ออมว่าเขารู้สึกอยากเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างซึ่งเขากำลังพิจารณาอยู่นะมีไพ่เมถุนนะคะ ออมว่าเขากำลังต้องการความชัดเจนนะความรู้สึกอะ เขากำลังเขากำลังต้องการความชัดเจนเช่นเขารู้สึกว่าอยากให้คุณเลือกคุณจะเลือกใครคุณจะเลือกอะไรยังไงคุณจะเปลี่ยนแปลงอะไรให้มันเป็นในทิศทางไหนอย่างไร นะคะ เขากำลังรู้สึกกับคุณในเชิงแบบชอบผูกพันถูกใจมีความรักมีความแบบ หลงเสน่ห์แต่มันดูมีลับลมคมในมันดูพูดไม่หมดมันดูไม่เป็นตัวของตัวเองมันดูปกปิดหมกเม็ดซ่อนเร้นแอบรักแอบชอบ แล้วเขาต้องการ รู้ตรงนั้นแหละกำลังพิจารณาว่ามันมีอะไรอยู่ในกอไผ่หรือเปล่าอ่ะความรู้สึกเขานะเอ้ยมันมีอะไรอยู่ในกอไผ่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อ๋อแล้วเขารู้สึกยังไงอีกขออีกสักสองใบ อยากประคับประคองไว้แหละแต่ไม่มั่นใจนะเอาว่าเนี่ยเขาต้องการความชัดเจนจริงๆ King of Swords Queen of Swords ไพ่ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ เอามาว่าเขากำลังไม่แน่ใจอะไรบางอย่างมันมีอะไรบางอย่างในกอไผ่ค่ะที่เขากำลัง ต้องใช้การตัดสินใจหรือการใช้เหตุใช้ผลหรือการจริงจังการแบบเช็คบิลอะเออรู้สึกอยากเช็คบิลอะไรบางอย่างแต่เขายังไม่แน่ใจนะคะยังไม่แน่ใจ ต้องการความชัดเจนก่อนอืมแต่ก็รู้สึกกับคุณดีอยู่นะ The Empress ชาวพฤษภนะคะเป็นความรู้สึกแบบเฮ้ยคุณเป็นคนที่เขาอยากจริงจังด้วยนะจากไพ่ อยากจริงจังนะแต่ว่ามันต้องแอบรักแอบชอบแต่มันต้องซ่อนเร้นความสัมพันธ์หรือมันต้องรอการเปลี่ยนแปลงรอการจบรอการเริ่มต้นใหม่ นะแล้วมันมีอะไรในกอไผ่ไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นรู้สึกแบบนั้นนะ อ่ะข้อความเขาอยากบอกอะไรคุณ โอ้เขาบอกว่าเขากำลังเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ยากและเขาต้องการคำแนะนำกับจากคุณน่ะแบบ ในเชิงเพื่อนน่ะเป็นคำแนะนำที่บริสุทธิ์ใจเป็นคำแนะนำที่แบบไม่ลำเอียงก็ได้ เผชิญสถานการณ์ยากที่ต้องการคำแนะนำจากคุณนะคะ เขาบอกว่าเขากำลังรอข่าวดีอ่า ข่าวดีของความสำเร็จอะไรไม่รู้เขากำลังรอข่าวดีอยู่ค่ะ ข่าวดีความสำเร็จของความสัมพันธ์ข่าวดีความสำเร็จของคุณข่าวดีความสำเร็จว่าเขาจะได้ไปต่อไหมคุณจะคุณจะเลือกใครอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เขาต้องการ เอ่อ I need uh, need to find some excitement เอ่อโทษนะคะทุกคนออมอ่านไม่ชัด เขา ต้องการเอ่อเหมือนกับต้องการที่ให้ซ่อนเร้นไว้อะไรสักอย่างอะ เขาต้องการความตื่นเต้นแล้วก็อยาก ให้ความรักมันไม่เปิดเผย แสดงว่าเขาต้องการความสัมพันธ์ที่ซ่อนเร้นหรอ แล้วเขาก็คิดถึงคุณเอ่อคิดถึงคุณแล้วก็อยากจะกอดคุณไว้แสดงว่าเขาเขามองว่าความสัมพันธ์ที่แอบรักแอบชอบหรือว่าไม่ได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงหรือยังไม่ได้เปิดเผยต่อสังคมมันน่าตื่นเต้นดีก็ได้นะนะคะ แล้วเขาก็ต้องการบรรยากาศที่โรแมนติกต้องการอะไรที่ดูแล้วจับต้องได้ในเชิงโรแมนติกด้วยนะคะเอาล่ะก็ฝากด้วยดูดวงส่วนตัว add ไลน์ใต้คลิปนะคะแล้วก็ฝากแก้วจักรวาลและหินอสุไลมาลาไคต์นะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะจ๊ะวันนี้หมอออมไปก่อนนะบ๊ายบาย